บังก็คึกยังวะ11-0สวัสดีครับผม
พอมันคลายมันหมุนเข้าไปฮะ
แจมแจม เอ้ยเพิ่มมันเบิร์งดีกว่าคันนู้นอ่ะ มันแห้งๆว่ะ รถทิปรถทิป FC สป.ลาว FC ครับผม จ้าป่ะ
เฮ้ยถ้ามันหลุด400ก็ไป
Morning Morning เป็ดโสนะครับเมื่อกี้ครับ อามระยำ
เนี่ยตอน15กว่าอาร์ม
มันแห้งๆนะ เพิ่มมันกันดีกว่ามันแห้งๆนะ
มัน ไม้มัน ไม่ดูด
ลูกใหม่ด้วยแหละ
มันลากไปแล้วมัน ลงล่าง
หรอ ท้ายมันมีกำลังปะ
มีแต่มันไม่ดูด ดูดแบบ
หรอ เดี๋ยวลองนี่ไปลองนะเจอเนี่ยไปดูมันดิแบงค์ ลองดูนะการสะบัดไม่มีนะ มีป่ะ ปลั๊กอยู่ฝั่งนี้ แบงค์ถือก่อน ไหลสดอยู่
รถไกลพันนะครับ นี่ดูท่อด้วย
ลูกค้าบอกชอบกระดกกระดก โดดไหมอ่ะ ไม่ต้องนอน เกือบล่วงรถไอ้จัด
ไม่ดูท่อเลย โดดไม่ดูตอเลย
เกือบล่วงรถไปแล้ว ไม่ดูเลยหาท่อขนาดนั้น เดี๋ยวสัมภาษณ์ตอนจะล่วงรถหน่อยแป๊บนึง พอรู้สึกมันเป็นยังไงครับ ชนท่อ รถไม่ได้แรงนะที่จะล่วงรถอ่ะ โดดไหมอ่ะ ดับก่อน นั่งถือดิ
อันเกียร์รถ มึงไม่เห็นท่อ
มึงไม่ได้ดูท่อเลยเหรอ ลืม ขี่ง่าย
ขี่ง่ายนะ
ลืมไงเอ้ยไม่น่าเลย ร้อน นี่ลมแม่งเข้าเนี่ยลมเข้ากางเกงเวนนอนไปแล้วรีบลุกให้ไหว หาขาตะกายลงมาก็ติดอีก
ถ้ามึงลุกแล้วขัดท่อแล้วก็ จบไม่สวย
ขึ้นนั่งก็ไม่ทันเลย ลุกไม่ทันแล้วอ่ะ
ตั้งแต่เจอใหญ่แรงนะ ลองไล่ถึงน้องก็ ไล่ถึงก่อนจับใหม่ ขอแล้วก็2 3 4นะตาไหม
ก็มีสวยเนี่ยเพื่อผ่านไปโดนท่อก่อนตอนแรกแล้วก็ยิ่งปิดแช่ไปพี่ก็นะลมมันเข้าไปพอดีเลย เป่าเลย เป่าเข้านี่พอดีเลย
พอเห็นหน้ากันใจกันสั่นไปหมดเลย
อ่า
จับหลาย
กูไม่ดีว่ะ
11.014
กูใช้ไม่ได้ว่ะ โอ้โห เลยนะ มันเหมือนว่าไอ้เรื่องกระโบไทยอินแม่งแบบมันโม้จัดเลย แล้วแรงก็แรงอ่ะ แล้วบอกวางมือ
โอ้ ต้องเจอคาบูไทยประดิษฐ์หน่อย
สวยกว่านะ
ครับตัวแรงรถทิป รันแรก 11.0
ไล่ไปไล่มาเนี่ยก็11.5เหมือนเดิม อ่ะรันแรก11.0ไล่ไปไล่มา11.5เหมือนเดิม
รถทิปจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวโมคาบูหน่อย มันคางเลย เดินหอบด้วย ไม่ธรรมดา
ยาวอ่ะ
นี่ครับท่อ เขาเรียกว่ารุ่นอะไรก็ไม่รู้ ช่างเอมือบอล
ท้ายมันเร็วด้วย
เอาคุยก่อนคุยก่อน
กรอบรถอย่างไวอ่ะ วัน2 วันเองอ่ะ
แค่กระบุน ชอบ
นะ
แรงใจว่าแรงใจ
ไปพูดเลย เปลี่ยนกระบูกันครับ
เดี๋ยวดูข้อแตกต่างนะครับไทยนินกับนิคุนิ
อืม อืม
วันนี้เรามา test ของก่อน
น้ำเย็นก่อนนี้อ่ะ
เก็บรายละเอียดไปก่อน
มันโบ๊ะไปมันโบ๊ะไป
กี่คนละกี่คนละ
1,700K เยอะมาก แบงเล็กแบงเล็ก เอาละวะ
148
430 676ชิบหายกลางไม่เดิน มันไปโบไปนะ ไปแบบโล่งๆ
มันสับแล้วมันโบกวะ
ถ้าเกิดอย่างเงี้ย
พี่เตอร์เบอร์อะไร
สเตอร์34
ไม่ลองขึ้นหน่อย
เดี๋ยวจะขึ้นมันถ่วงน้ำหนักเพิ่มไปด้วยไงถ่วงไป4 โล
ว่าถ้าขึ้นเปลี่ยนเป็นรถน้ำมันดีกว่า
มันโบไป
บู
กูว่าท่อแม่งไม่ได้เลยเดี๋ยวลองเอาท่ออันนั้นหนึ่ง เอ้ยแต่มันก็ยังโห67เว้ยมันต้อง43ไอ้42อ่ะ66เดี๋ยวดูข้อแตกต่างนะครับ คาบูนี่คุณนี้ สายแม่งลุงตุงนางเลยเว้ย
เอาหัวน็อตไปไหนวะ มึงเก็บไปเปล่าอยู่ในกล่องหนูป่ะ
เฮ้ยมึงออกดีมากเลยว่ะ มึงออก148เลยฮะ
นี่ไงใช่ป่ะน่ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวลองคาโบเอาพัดลมมาเป่าหน่อย ลองมิคุนี้ดูนะครับ ดูว่าข้อแตกต่างเป็นยังไงแต่ปกติผมก็ไล่มิคุนี้อยู่แล้วแหละ อันนี้สเตอร์กิโลนะครับ เดี๋ยวว่าจะลองใส่35ดู34ก่อนนะ
34 35เดี๋ยวซอยไม่ทัน
เบอร์อะไรทำนี้น้ำมันหรอ ตอนนี้นะ ตอนแรก175
สายขโบเยอะไปครับพี่ว่า ใส่มาเลยวิ่งเลยพี่
ไหนดูผลงานดิ ข้างไหน
ข้างนี้ดิพองปักเลย
<laughs> เอียกูเห็นโดดนอนในหาเอ้ย
โชว์ดกโป๊ก
ไปไงวะ
หวดเองเลยช่าง
มาน็อกเทนนะครับ
ออกเทน
มันกลางครับมันกลาง
แรงใจ
นี่เราเพิ่งเสร็จเลยนะ
เพิ่งเสร็จนะเพิ่งขึ้
ขึ้น สองวันเสร็จอ่ะ
น2 วันเสร็จรถ
อย่าพี่หนุ่ม พี่หนุ่ม รถหาบางริม
บางเลมบางเลม
66อ่ะ
อามไหวหรือเปล่าครับ ไหวครับผม แรงแรงดีนะดากไม่ไหมโอ้โห ขาไหมเลย
ว่าตัดดีกว่าว่ะ แม่งไม่พันละพันโซ่
รถคันนี้ขึ้น2 วันเสร็จเลยนะครับเนี่ย คันลื่นคันลื่น
เปลี่ยนท่อก็ลงแล้ว
พ่อกระดกนะ
ท่อใส่สี
เอาลิมิเต็ดพ่อกระดก
ของพันยัง พันแล้ว
ได้ มาแล้ว
ฝากทืบช่างเอหน่อยครับ ขาเมื่อกี้แสบขาเปล่า
แสบดิพี่ พองเลยเนี่ย
ไหนดูผลงานดิ พองไปแล้ว
พองไปแล้ว
ไอสัตว์ไม่ดูท่อเลยดีไม่ล่วงรถ
กระโดดแทบไม่ทัน
รถผมเองครับ
ต้องเอาแสงคอตัววีเยอะๆ แสงคอตัววีเยอะ
7K 424
เล่นด้วย
โคตรแรงอ่ะ เอาเรื่องว่ะ
6 6เข้ามา
กดหัวใจให้ทรัพย์เจริญหน่อยได้ป่ะ 2,000 คนเนี่ย กดหัวใจให้ทรัพย์เจริญหน่อยได้ป่ะ
พอเห็นหน้ากันใจมันสั่นไปหมดเลย
FC แรงใจ FC คนกดไลค์
ไม่คล้ายกระเด้าอ่ะ
FC คนนี้ได้ป่ะ FC คนพูดได้ป่ะ น่ารักมากครับมาหัวใจมา เดี๋ยวผมจะทำลายมิกกี้เมาส์นะครับรถเมียนะครับคันนี้ครับ รถเมียรถเมีย อ๋อรู้เรื่องวันนี้ไปเตะบอล
ที่มันเกี่ยวไปแล้วนะ เพราะเด็กเสียพังกี่พังอะนะ
ไปลองใหม่ดิ
ร้อนจัด